สิ่งที่เราต้องระวังเลยคือการตั้งค่าพลังงานครับ ถ้าเราตั้งค่าพลังงานที่สูงเกินไป ก็จะทำให้เกิด สวัสดีครับ หมอบีมนะครับจาก Blossom Clinic ครับ จากกระแสข่าวในปัจจุบันนะครับ การทำ Pico Laser เนี่ยทำออกมาแล้วหน้าพังสำหรับสาเหตุว่าทำไมทำ Pico Laser แล้วมีปัญหาหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับ หมอจะขอแบ่งสาเหตุออกเป็น สาม หัวข้อใหญ่ๆ อย่างแรกเลยการตั้งค่าพลังงานครับ ข้อที่สองนะครับคุณภาพของเครื่องเลเซอร์ และข้อสุดท้ายนะครับผู้ให้บริการหรือแพทย์ผู้เป็นคนยิงครับสำหรับค่าพลังงานนะครับไม่ใช่ทุกเคสที่ยิงแล้วหน้าจะแดงหมดขึ้นอยู่กับโหมดที่ยิงนะครับว่าเราตั้งค่าในโหมดไหน บางคนนะครับมายิงด้วยโหมด toning เพื่อลดรอย ส่วนบางคนเน้นในเรื่องของหลุมสิวหรือรูขุมขน พวกนี้ก็จะต้องใช้โหมด fractional นะครับซึ่งโหมดนี้แหละครับก็จะยิงเป็นหน้าแดงเป็นตาราง สิ่งที่เราต้องระวังเลยคือการตั้งค่าพลังงานครับถ้าเราตั้งค่าพลังงานที่สูงเกินไป หรือในบางเคสหากเขาผิวเข้ม แล้วเราตั้งค่าพลังงานสูงนะครับก็จะทำให้เกิดรอยขาวรอยดำภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้ครับสำหรับข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของคุณภาพของเครื่องครับเครื่อง Pico Laser นะครับมันมีหลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อ หลากหลายบริษัท การใช้เครื่อง Pico Laser นะครับที่ไม่ได้รับมาตรฐานอาจจะทำให้พลังงานที่ออกมานะครับทำให้เกิดผลข้างเคียงต่างๆ ต่อผิวของเราได้ครับอย่างที่ Blossom Clinic ของเรานะครับเราเลือกใช้ Pico Laser นะครับของบริษัท Lutonix นะครับได้รับมาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาครับและข้อสุดท้ายนะครับในเรื่องของแพทย์ผู้ให้บริการครับการยิงเลเซอร์นะครับควรจะต้องยิงโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาผิวหนัง หรือสาขาเลเซอร์นะครับรวมถึงต้องเป็นแพทย์ที่ผ่านการฝึก training มาอย่างดีครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ทาง Blossom Clinic ของเราให้ความมั่นใจกับทุกคนเสมอ คือเรานะครับใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการยิงเลเซอร์ให้กับคนไข้ในทุกๆหัตถการของเราครับก่อนจากกันหมอขอฝากไว้ สาม ข้อนะครับสำหรับคนไข้ที่อยากจะทำหัตถการใด ๆ ก็ตาม อย่างแรกเลยครับ ผู้ทำหัตถการควรจะเลือกเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับสองครับเครื่องที่ได้รับมาตรฐาน สาม คลินิกที่มารับบริการก็ต้องเป็นคลินิกที่ได้รับมาตรฐานเช่นเดียวกันครับถ้าหากใครนะครับอยากทำเลเซอร์ หรืออยากจะดูแลผิว และไม่อยากผิดหวัง อย่าลืมนึกถึง Blossom Clinic ของเรานะครับ เพราะเรื่องผิวคือเรื่องของเราครับ